สวัสดีครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สาขาบางนา ติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะครับ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Hilux Revo นะครับ 4 ประตู Double Cab นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล เกียร์ธรรมดานะครับ ติดตั้ง Carryboy เสมอหัวเก๋งแบบนี้นะครับ นี่ขับ 2 ตัวเตี้ยนะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาอยู่ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 083-549-6696 ติดต่อเซลปิ๊กนะครับ รถยนต์มีเข้ามาเยอะเลยนะครับจำนวนเยอะเลยนะ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยรุ่น E นะครับ ท่านใดสนใจมองหาอยู่ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รถยนต์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กรณีซื้อเงินสดไม่บวก VAT เพิ่มแล้วนะครับ ตามราคาเลยนะ สนใจทักมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ